สวัสดีนะครับ พบกับน้องไบร์ทแล้วนะครับ ที่นิสสันชอเอราวัณนะครับ วันนี้นะครับน้องไบร์ทอยู่กับ NISSAN ALMERA อีกแล้วนะครับ นี่นะครับรถเพิ่งมาส่งเลยนะครับสองคันเลยนะครับ คันแรกนะครับจะเป็น อี แอล นะครับ คันที่สองจะเป็น V เอ่อเป็นรุ่น V นะครับ เดี๋ยวน้องไบร์ทจะพาไปชมรอบคันเลยนะครับ ทีละคันนะครับ ไปชมกันเลย
ค่ะและรุ่น อี แอล นะครับ รุ่นนี้นะครับก็ได้ระบบนะครับเตือนก่อนชนและแบบฉุกเฉินด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับรุ่นนี้ และกระจกมองข้างนะครับ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เรามาชมด้านหลังของตัวรถกันเลยนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ เรามาต่อที่ท้ายรถนะครับ หรือห้องเก็บสัมภาระนะครับ กว้างนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับเราได้ เราจะไม่ได้ชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ แต่เราได้เป็นยางอะไหล่แทนนะครับ เรามาต่อกันที่ภายในของตัวรถนะครับ รุ่นนี้นะครับ เบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ทูโทนนะครับ เครื่องเสียงนะคะ จะมาแบบปุ่มกดธรรมดานะครับ รุ่นนี้ เครื่องเสียงตัวนี้นะครับ รองรับนะครับ บลูทูธนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับ ถึงจะเป็นรุ่นกลางแต่เราก็ให้ปุ่มสตาร์ทเหมือนกันนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบยูนิทีนะครับ ด้านหลังนะคะจะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะทูโทนนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ชอบไหมครับสำหรับน้อง Almera นะครับ รุ่น อี แอล นะครับ ตอนนี้นะครับน้องไบร์ทจัดโปรครับ ออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือลูกค้าจะรับเป็นชุดแต่งนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อกับน้องไบร์ทได้เลย ทางเบอร์นะครับ ทางไลน์นะครับ หรือทางเพจก็ได้นะครับ น้องไบร์ทนะครับ ยินดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสวัสดีน้องไบร์ทต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ส่วนคันรุ่น V นะครับ คลิปต่อไปเริ่มเลย สวัสดีครับ